ไปเที่ยวเวียงจันทน์แบบเอารถส่วนตัวไป
จะมีช่อง
ข้ามด่านแยกกันนะคะ ไปแบบรถประจำทางจะอีกช่องถ้าใครเอารถไปเองก็จะอีกช่องหนึ่งถึงโรงแรมที่จองไว้แล้วโลโก้โรงแรมนี้มากเลยเห็นแล้วเป็นพลังแห่งความโชคดีมากโรงแรมคือหรูหรามากเลยค่ะ
ส่วน ค่ะ ชอบ เห็น ภายในเลย
เพียงแค่คืนละ หนึ่งพันบาท
ชม
รอบๆบริเวณโรงแรมค่ะ
ตกแต่ง
ด้วยโคมไฟคริสตัลและยังมีห้องอาหารด้วยนะ คือสวยและหรูหรามากเราได้พักที่ชั้นสี่นะคะ
นะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้นสี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าต่างชมวิวออกไปข้างนอกค่ะ
ค่ะ
อยู่บริเวณห้องโถงก่อนเข้าห้องนอนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เราจะพาเข้าไปที่ห้องพักกันเลยค่ะ นี่เลขห้องของเรารู้สึกถูกโฉลกมากเลยตัวเลขวันเกิดของเรานั่นเอง
ซึ่งเป็น
ดูภายในห้องนอนนะคะ คือว่าสะอาดค่ะ ชอบมากเลย เก็บของเสร็จแล้วก็จะพาไปจิบเบียร์ชมวิวริมโขงกันค่ะ คือว้าวมากเลยค่ะ
ว้าวค่ะ
เรื่องอะไรรู้ไหม โปรโมชั่นของเบียร์นั่นเอง นั่นคือสั่งสองแถมหนึ่ง พระเจ้านี่เชื่อไหมทุกคนในราคาเพียงหนึ่งร้อยบาท
ทั้งหมด ไม่ถึง
เราก็เลยยกไม่หยุดเลยนะจัดไปสามโปรค่ะ
สิ
ยกแบบจุกๆ เพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ไปลองกันนะคะที่ร้านบางฮัก เห็นเขาบอกว่าร้านนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยเดินขึ้นไปดูชั้นสอง
ค่ะ
สรุปว่ามีแต่โต๊ะจองค่ะ ขนาดกลางวันอยู่เลยนะมายอดเป็น
เมื่อเช็คบิลออก
ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กีบ ตีเป็นค่าเงินบาทก็คือ แปดร้อย กว่าบาทค่ะ สั่งอาหารมาคือเยอะมากสุดๆจ้า
คุ้ม
แล้วก็ไปต่อกันที่ร้านนั่งชิลๆกับบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ
นี่เลยค่ะ
ชื่อว่าตลาดสีหอมในตัวเมืองเวียงจันทน์เลยนะคะก็ไม่ห่างจากที่พักมาก
และ
เดินลงมาเพียงแค่ไม่กี่นาที ก็ถึงตลาดตรงนี้เลยดูบรรยากาศกันค่ะ
ชม
Okay, let's go.
อ่าโซนนี้จะเป็นบรรยากาศร้านนั่งชิลๆนะคะ ยืนดูสักพักเข้าร้านไหนดีนะ โอเค สรุปได้ร้านนี้เลย ชื่อว่าร้านสาระแนนะคะ บรรยากาศในร้านคือโอเคเลยค่ะ เราก็ไหลมาจากร้านแรกซะด้วย เลยลองสั่งมาอีกสักสองสามขวด ขวดเล็กๆนะคะ คือจะบอกว่านักร้องดีมากค่ะ ทั้งเสียงดีและก็หน้าตาดีมาก <laughs> ใดๆคือเด็กเจนซีมากเลย ร้องเพลงไทยคือเพราะมากๆค่ะ ก็เลยลองขอไปแจมค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะไปเปิดหมวกร้องเพลงได้ไหม <laughs> ไปต่อกันร้านที่สองกันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Hard Rock นะคะ เข้าไปบรรยากาศก็จะเป็น feel แบบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แล้วนักร้องก็จะร้องแต่แนวสากลนะคะ เป็นส่วนใหญ่ นี่เลยค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันเลย คืนที่หนึ่งคืนแรกและคืนเดียว <laughs> คือเข้าไปสามร้านเลยจ้า โอเคค่ะ คืนนี้นอนพักก่อนนะ ตื่นมาตอนเช้าคือแบบว่ากินอะไรไม่ได้เลยจ้าร่างกายโหยหาความร้อนๆ
ร่าง
อยากจะซดน้ำแบบร้อนๆค่ะแล้วแบบเมื่อคืนคือนอนไม่หลับจ้า
ทุกคน
ตื่นมาอะไรก่อนตีสามยันเช้าค่ะทุกคนโอเคถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วค่ะ
โอ
คือตื่นเช้ากันมากว่าหิวและแหงนั่นเอง
เพราะ
<laughs> ไปกันต่อที่ร้านดังของเวียงจันทน์เลยค่ะเมนู
ดู
signature กันค่ะ คือแบบโอ้โห พี่ที่เคยมาก่อนหน้านี้คือแนะนำเมนูพวกนี้เลย ก็จะมีเปาะเปี๊ยะทอด แล้วก็จะมีซุปอะไรสักอย่างนี่แหละมาเสิร์ฟคู่กับ อ่าขนมปังปาเต้ค่ะ ต่อด้วยข้าวเปียกเส้นนี่แหละคือเมนูที่เราอยากจะซด รสชาติคืออร่อยเลย เส้นแบบเหนียวนุ่ม ส่วนน้ำซุปไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคน ชอบมากเลยซดเพราะว่าอาการคือแบบยังไม่ส่างค่ะคือเมนูอาหารเวียดนามค่ะนี้อร่อยและก็ถูกคุ้มมากจ้า
เพราะตลอด และนี่ก็ วัน
สุดท้ายเราจะไปหาซื้อของฝากกันนะคะ เข้าไปช็อปที่เจมาร์ทแล้วก็ไปแวะซื้อข้าวจี่ปาเต้นั่นเองรสเด็ดเจ้าดังของเมืองเวียงจันทน์เลยจ้า
หา ร้านนี้
อยู่ตรงทางข้ามด่านลาวนะคะ นี่เลยถ้าใครแวะมาก็คือหาได้ไม่ยากแน่นอนของฝากเสร็จหมดแล้ว
ซื้อ
เราก็จะข้ามด่านกลับที่เมืองไทยเรานะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ
วันนี้
คือคนเยอะมาก ใช้เวลาในการข้ามมาและก็ข้ามกลับนานพอสมควรทริปเวียงจันทน์หนึ่งวันหนึ่งคืนจ้า
จบ
บ๊ายบาย